ส่องความเคลื่อนไหวก๊อตจิรายุหลังเลิกโบเบญจวรรณจนเป็นข่าวฮอตสนั่นโซเชียล ล่าสุดภาพคู่หายไปแล้วงานนี้ลบหรือซ่อนเอาไว้ เรียกว่าสร้างความใจหายให้กับแฟนคลับอยู่ไม่น้อย หลังอดีตคู่รักโบเบญจวรรณและก๊อตจิรายุ ประกาศยุติความสัมพันธ์รักสิบปี ทั้งนี้โบได้ออกมาเผยทั้งน้ำตาว่าได้จบความสัมพันธ์กับก๊อต แล้วหลังกลับมาจากทริปเที่ยวก็เริ่มไม่เหมือนเดิมเขารู้สึกอยากขอเวลาไปอยู่กับตัวเอง ผ่านมาเดือนกว่าถึงสองเดือนพอได้คุยกันอีกทีก๊อตก็ขอเลิกจบความรักครั้งนี้ไปแบบอึ้งอึ้ง และยอมรับว่ายังรักฝ่ายชายอยู่แต่ก็เคารพการตัดสินใจของเขา ภาพคู่หายไปจากไอจีของก๊อตจิรายุหลังจากมีดราม่าทัวร์ฝ่ายก๊อตจิรายุและภายหลังก็มีคอมเมนต์ทัวร์ลงโบเบญจวรรณ เกี่ยวกับคำพูดในคลิปอัปเดตเมื่อครั้งอดีตทำให้หลายคนบอกว่าเข้าใจสาเหตุที่ก๊อตอยากบอกเลิกแล้ว ฝ่ายของโบเมินดราม่าต่างๆและยังอัปเดตความเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ขณะที่ก๊อตยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆจนกระทั่งล่าสุดหากใครได้เข้าไปส่องในอินสตาแกรมของฝ่ายชาย จะเห็นได้ว่าภาพคู่สุดหวานของทั้งคู่ได้หายไปแล้วอย่างเช่นภาพคู่ตอนไปเที่ยวที่ประเทศเกาหลี พร้อมครอบครัวของก๊อตเหลือเพียงภาพของก๊อตกับคุณแม่เท่านั้นทว่าไทม์ไลน์ก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังมีภาพคู่ของก๊อตโบบนหน้าไอจีของฝ่ายชายอยู่เรียกว่ายังไม่ได้ลบภาพเกลี้ยงไอจีทั้งหมด งานนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นการลบแบบถาวรหรือซ่อนเก็บไว้เฉยๆเพราะสิ่งเหล่านี้ ก็ถือเป็นความทรงจำที่ดีของทั้งคู่แม้ความรักจะจบลงไปแล้วก๊อตโบ ยังคง follow อินสตาแกรมของกันและกันอยู่ไม่แน่ว่าวันหนึ่ง เราอาจได้เห็นทั้งคู่กลับมาเป็นเพื่อนกันได้อีกครั้ง